คลิปนี้อาจมีเสียงพากย์ที่ไม่ค่อยดี ใครที่ยังเป็นเด็กน้อยห้ามฟังเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในการในเกม หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นนาน ไปดูกันเลย วันนี้ก็จะไปเล่นโหมดตัวต่อตัวเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน นี่ไม่ได้เล่นตั้งแต่โอ้โหจนตอนนี้มันเป็นยุคอันนี้แล้วอ่ะ ก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube เลย แล้วฝากคลิปนี้ถึงไอ้ปั้นด้วยนะครับ ผมจะส่งชื่ออันนี้ให้มันไปดู พวกผมเผลอกดคำว่าออกไป เราจะเจอทีมอะไร โอ้ทีมที่ผมไม่รู้จักอีกแล้ว ช่วยบอกหน่อยทีมอะไรทุกคน ไปดูกันในเกมเลยนะครับ ไปกันเลย ผมอาจจะโอ้โห OVR ผม98ว่ะ ผมต้องเจอ OVR เท่าไหร่ 93 คือโอกาสเราชนะน้อยกว่าเขาอีกนะ เพราะบางทีม OVR น้อยกว่า แต่ยิงคมกว่าเล่นเก่งกว่าเรานะครับ โอ้โห แม่งวันไดตัวใหญ่ๆ ไม่ใช่วันไดไหม ตัวแต่ละตัวเขาอย่างใหญ่เลยอะ โอ้แม่งมันเอาวันไดมาด้วย คือวันไดนี่ตัวโคตรใหญ่ คือผมสู้ไม่ไหวเลยอะวันไดตัวแบบใหญ่ เดอะบอยจังหวะนี้ ส่งมาให้บูโน่ ผมเรียกว่าบูโน่นะครับ เรียกเล่นๆ ก็จะเรียกบูโน่ตรงนี้ โอ้โห กูส่งไปให้ใครวะน่ะ โอ้แม่งโอ้เลี้ยงหลบอย่างเก่ง กาก้า โอ้ย ชิบหายแล้วโฟเดน โฟเดนจะยิงเข้าไหมโฟเดน ฮะ เข้าได้ไงวะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โฟเดนแม่งโหดจัด เข้าได้ไงโกด เอ้า เอ้า นี่มึงต้องเจอเกมรูนิ่งกู ผมเรียกว่าเกมรูนิ่งนะครับ ชื่อแต่ละตัวก็จะง่อยๆหน่อยจังหวะนี้กาก้า โอ้ยังไม่ได้วะ เออส่งไปให้เพื่อน ส่งไม่ได้ จังหวะนี้ ส่งมาให้อะไรอ่ะ ส่งมาให้บูโน่ เกมรูนิ่งยังไม่ได้ จังหวะนี้ โอ้แม่งไม่ได้เลย <coughs> แม่งยิงอย่างโหด ยิงโคตรคม โอ้ สไลด์ไม่โดนอีก นี่เป็นไงล่ะ กูได้บอลแล้ว ส่งมาให้เพื่อน ส่งมาให้เดอะบอย เดอะบอย ส่งไปให้บูโน่ บูโน่ ส่งมาให้เกม เกมรูนิ่ง ส่งไปให้อันนี้ ยิง แม่งยิง โอ้ อะไรวะ ทำไมมันชอบแย่งจริงๆเลยฝั่งนั้น ผมทนไม่ไหวแล้วทุกคน นี่เป็นไงมึงเจอกูหน่อยนี่เป็นไงล่ะยิงก็ไม่โดนนี่กาก้าส่งมาให้เพื่อน บูโน่ ส่งไปให้เกมรูนิ่งเกมรูนิ่งเลี้ยงหลบ ส่งมาให้เพื่อนหลังจากนั้นก็ ยิงแม่งไม่เข้าโอ้โห โอ้ยไอตัวนี้ผมไม่มีชื่อเรียกเลยอ่ะผมเรียกเป็นสโกตแล้วกัน จะได้มีชื่อเรียกเหมือนคนอื่น เขาบ้างอันนี้ผมตั้งมั่วนะอย่าอะไรกับผมมาก นะเพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องบอลเท่าไหร่ ก็นิดนึงเรื่องการรู้เรื่องบอล อัดคลิปนี้เสร็จไปชาร์จแบตเลยนะครับ แต่ความจริงแบตผมก็ไม่เยอะหรอกมันชาร์จไม่เข้าเนี่ยสายชาร์จผม เกมรู้นิ่ง คือตอนนี้ผมก็ชาร์จแบตอยู่นะ เดอะบอย เป็นไงเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบแม่งเดอะบอยได้บอลคืนเดอะบอยเลี้ยงหลบยิงลูกนี้ว้าย เดอะบอยนี่คมขึ้นหลายเท่าเลยนะครับเดอะบอยนี่ ยิงได้ที่ 55.5 วินาที ยิงคมจริงๆดูฉากนี้ ดูไว้นะทุกคนอย่างโหดอะ นี่ผมเอา โรนัลดินโญ่มาแทนไม่ใช่โรนัลโดอาร์ไนมาแทน อะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ โรนัลดินโญ่นี่ว่า โอ้ยิงไม่เข้าแม่งเหนียวจัดคือทำไมกูมันเหนียวจังวะ จะเข้าหลายลูกแต่ก็ไม่เข้า อะไรวะ ไอ้บ้า ส่งมาให้โกดโดนแย่งบอลจังหวะนี้ ชิบหายแล้วโรนัลดินโญ่ ศพมันชื่ออะไรหรือว่าโรนัลดินโญ่วะไอ้ตัวนี้ น่าจะโรนัลดินโญ่ผมเรียกผิดทุกคนขอโทษ จังหวะนี้ โอ้สุกๆกาก้าส่งมาให้เดอะบอยโอ้เดอะบอยยังไม่ได้บอลเลย กูแล้วกูจะเรียกอะไรดีวะแต่ละตัว โอ้ฮะ ไอสัตว์ทำไมยิงคมยังอะ OVR แค่92เองโอ้โห คมจัด แต่ผมจะ OVR น้อยกว่าแต่ผมก็แพ้มา2รอบแล้วเนี่ย จ้าง OVR 94 OVR 93โหดกว่าอีกโหดกว่าตอนนั้นอีก เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นโหมดตัวต่อตัวให้ดูด้วย ดวลตัวต่อตัวไหม คลิปมันอาจจะสั้นมากกว่าเถอะ ถ้าเล่นดวลตัวต่อตัวผมจะเล่น2 ครั้งนะครับ เล่น2 ครั้งเลย รอยดินโย ส่ง แม่งส่งไม่ได้ จังหวะนี้ ส่ง เดอะบอยส่งไปให้บูโด บูโดวิ่งยาวมา แม่ง โอ้หมดเวลาซะก่อน ก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบ ครับ